สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เจอแมตช์ชิงกันหน่อย เจอแข่งการ์ดกันหน่อยครับ วันนี้ได้แมตช์ได้คู่ชิงแล้ว เป็น บัดดี้ไฟท์นะครับ โอเวอร์ไดร์ฟ วันนี้วันเสาร์ที่อะไรวิว
ที่6
วันเสาร์ที่ 6 นะครับ เสาร์ที่ 6 เดือนมกราเสาร์แรกของปี 67 เลยนะ แล้วเดี๋ยวเสาร์หน้าเราจะเป็นวันเด็ก เราจะให้เด็กเนี่ย2ชีวิตนะครับ ทุกการแข่งขันเลย ใครที่เด็กที่สุด ถ้าเด็กประถมมา เด็กมัธยมต้นกับปลายจะอด ถ้าเด็กมัธยม ถ้าเด็กประถมไม่มา เด็กมัธยมต้นก็จะได้2ชีวิต โอเค เอาเด็กที่สุดจะได้2ชีวิต เป็นธรรมเนียมนะครับของพี่ อ้าว มาเลยเอ้ย เดี๋ยวนะวิวให้เห็นหน้าได้แต่พี่เห็นหน้าไม่ได้ เพราะว่าเป็นมิสเตอร์ เราชื่ออะไร
สวัสดีครับผมชื่อซันครับ
ดังๆเลย ดังๆเลย
สวัสดีครับผมชื่อซันครับ
เดี๋ยวนะ มันกลางว่าวะเนี่ย มันไม่กลางนี่ว่า เอาเธอมาหน่อย เธอมาหน่อย เดี๋ยวจะปรับกล้องใหม่ทิ้ง
ไอ้บูค่อยขยับตามมานะคะ
ชื่ออะไรนะอีกทีดิ
สวัสดีครับผมชื่อซันครับ
ผมไม่ต้องหวัดดีบ่อยไม่เป็นไร มิสเตอร์ซันนะ
ครับ
คือทาง Facebook เนี่ยเห็นหน้าได้ แต่ว่าทาง YouTube เนี่ยเห็นหน้าไม่ได้ เพราะว่ายังเป็นมิสเตอร์กันอยู่ มิสเตอร์ซันนะครับ เอาอะไรมาเล่นครับ ดังๆเลย ดังๆเลย
เอาเรือรบยอดมิตรภาพซัสกินมาเล่นครับ
เรือรบนะ
ครับ
ต่อไปทางนี้นะครับ ต่อไปทางนี้ ทางขวามือของ YouTube หรือซ้ายมือของเฟซ ชื่ออะไรดม
โดมครับ
คนอะไรชื่อดมอ๋อโดม โดม เอาอะไรมาเล่นครับ
เลเจนด์สายภูต
อ้าว คุณมาเฮ้ย สัปดาห์ที่แล้วเด้
ใช่
มา เดี๋ยวเราเล่นเกมเดียวรู้เรื่องเลย เดี๋ยวไปแข่งโอเวอร์ไดแข่งแวนวี แข่งอะไรเยอะแยะไปหมด เอาวีคอยจัดกล้องแล้วกัน เดี๋ยวผัดแล้วผัดกันสับนะ โยนลูกเต๋าใครมากกว่าเล่นก่อนเลย เล่นเกมเดียวรู้เรื่อง
เอียงไหม
สี่
สี่แต่ว่าเลข2 2อันเบิ้ลเป็น8ครับ ถ้าได้เลขเบิ้ลเราจะคูณ2
น่าจะไม่ค่อย
เอา 8เท่ากันโยนใหม่
ไอ้นี่สูงไปไหน
10เลยเหรอ โอ้โห เอาเลย เอ้า8กับ8เป็น16ครับ เจมส์คนลงก่อนครับได้เบิ้ล น้องลงก่อนเลยครับ ชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
ซันครับ
ซัน มิสเตอร์ซัน เพิ่งมาครั้งแรกป่ะครับเนี่ย
ครับครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกก็ได้ชิงเลย วันนี้ต้าไม่มาตามนัดนะครับ ไอ้ต้าแพ้ครับ ไอ้ต้าแพ้คนนี้มาครับ
ชาร์จ แอนดอครับ
ตามเราเลยมาเล่นนะบอล
แอสการ์ด
อะไรนะพูดดีๆมึงไม่ต้อง
แอสการ์ด
จ่ายหนึ่งพลังชีวิตครับแล้วก็นำ
action
monster ยอดเรือรบ
power อะไร
แอสการ์ด
เอ้ยยอด robot ครับหนึ่งใบ
เลเจนด์สายแอสการ์ด
ขึ้นมือแล้วสับกองครับเอาวันนี้ ติดยอด robot
เมื่อวานที่นัดกันที่ไลน์นะครับจะโดนรอแมทชิงไอต้านะครับไอต้าเอาเลเจนด์นะครับแอดการ์มาเล่นนะครับแพ้ครับแพ้เจมส์คาราโลนไปนะครับ
คุณเงี้ยเรือรบอ่ะ
เรือรบเรือรบไม่หาย
อ๋อโทษทีเรือลบขอโทษ
จ่ายสามเกต
เรือลบครับ
เซชั่นครับ บอดี้คอ
ไอ้น้องเล่นดีๆนะอย่าเล่นผิดกันนะ
ครับ
ไอ้ถ้าผิดบอกกับน้องกันด้วยนะ
เซซิ
เสต้าอยู่ข้างนอกอะเสียงดังลั่นเลยแพ้
ขอ ไล่ Hyper Energy เอ้ย
ดังๆเลยน้องดังๆ
เจอแล้ว Hyper Energy ค้นหา Hyper Energy จากเกาะกาหรือ drop zone หนึ่งใบขึ้นมือ Hyper เอ้า อะไรนี่เลย สับ
คุณสุพรรษาบอกว่า
เอ้า Hyper หาย
ส่งไวมากแน่นอนอยู่แล้วครับความไวเป็นของปีศาจ พี่ต้องรีบส่งให้เร็วที่สุดนะครับใครที่พี่ยังไม่ส่งคือของมันอาจจะหมดแล้วติดของอยู่นะถ้าไม่ติดนี่ไปส่งพรวดเลยครับสั่งวันนี้ส่งวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้เลือกไปรษณีย์ไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครสั่งตอนนี้ต้องจ่ายเงินเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิด
อ๋ออยู่ในโซนแน่เลย
ถ้าเก็บเงินปลายทาง
ได้ฟรี
Shopee มันจะฟรีไปครึ่งชั่วโมงนะครับ มันถึงจะมาให้พี่จับได้อาจจะไม่ทัน
อ๋ออยู่ในโซ ได้ฟรีเลย ขอ หืมตาแรกเลย
กล้องมันแปลกๆไว้เอาสูงขึ้นนิดนึงว่ะ
สามขี ไม่กัดเลย
ผ่านแล้วบอกด้วยนะครับ
ผ่านครับ
สวมใส่อะไรไหม ไม่ได้ขอทำอะไรไหม เป็นคลิป
วิวถ้าสุดแก่งดูที่เชลฟ์แล้วใช่ป่ะวิว
ขอไปนี้ทำอะไรบ้าง ขอตัวนี้ แต่สองเกต
เรียกว่า
กรีนเมดครับผมน้ำเมลอน
บาลาเรีย
ขอทำอะไรไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ติกระป๋องมันเหมือนใช่ไหมแต่นี้ไม่ใช่ครับเงี้ยน้ำ winter ปกติ ไม่มีอะไรยิงแค่ยิงเย็นคอเฉย
สายหน้าโดมสายหน้า
แบทเทิล สกิลตัว2 power defense ตกหมื่น สองขี
ได้ครับ
ทำอะไรได้
ยกเลิกการตีแล้วก็ถ้า item มี soul หนึ่งใบชาร์จสอง ก็ถ้ามีแล้วก็ได้ฮิวสองแล้วก็ถ้ามีสามใบมากกว่าได้จั่ว
เดี๋ยวได้อะไรสามใบโซ่
โซครับ
โอเค ดับเบิล
กี่เคียร์
สองขี สองขี
นะครับ
ดับเบิลสองขี
ได้ครับ ถอด soul หนึ่งใบหรือมากกว่าถอด ใบนี้
ดังๆเลยดังๆเลย
ใบนี้แล้วก็
ถอดกี่ใบอะ
ถอดสามใบครับ
ตัวไหนสั่ง
ตัว
น่ะ
ก็
แล้วได้อะไร
ลบ power 10,000แล้วก็คีลบสามครับ
ตัวไหนตัวไหน ชี้ตัวเดียวใช่ป่ะเฮ้ยอย่าไปจิ้มการ์ดเขาที่น้อง น้องเอาเล็บไปจิ้มเนี่ยเป็นรอยน้องเอ้ย
ครับ
น้องอย่าไปโดนการ์ดคนอื่นเขา
ครับ
เมื่อกี้น้องเอาเล็บจิ้มตัวเองพี่กำลังจะเตือนแล้วพี่เห็นการ์ดตัวเองเดี๋ยวค่อยเตือน ตัวไหนบ้างชี้ต้องได้กี่ตัว
สามตัวถอดไอ้ ลบตามจำนวนที่ถอด soul ถอดสามใบหนึ่งสาม
โอเค ผ่านเลยผ่านเลย
โอเคครับ แอนด์
คุณโฟโต้สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
เซต
มาคนร้อยยังมีนะครับกดกันได้เลยนะครับ
ไล่นำคูซูเปอร์หรือยอดโรบอทจากช่อง drop หนึ่งใบ เข้า soul ตัวนี้ยอดโรบอท เข้า soul เข้า soul เรือรบ ก็ตัวนี้ถ้ามีการ์ดเข้า soul ยอดโรบอทได้ชาร์จจั่วครับ
เฮ้ยน้องต้องวางดีๆมันต้องเอา วางลำดับดีๆเราต้องไล่ลำดับไปนะ เวลาเปิดเกมต้องเปิดไล่ลำดับแล้วเดี๋ยวนี้ เอาลืมตอบทางเฟซเลย เชียร์พูดครับ ไบค์คุงบอกน้องผมอ่ะ
จ่ายสอง gauge ครับ
เชียร์เรือรบครับเด็กซ่าบอกมา เชียร์พูดครับฟิวเจอร์บอก นัทพงษ์แทนคำบอกดีครับดีด้วย เชียร์เรือรบครับเด็กซ่า
battle ครับ
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์บอกเชียร์พูด
มาคาแบทเทิล คิวตัวสอง power defense บวก
ขอใช้เคาน์เตอร์ซาสกิครับ คอ เกรดลดสอง แล้วก็ไซส์ที่ตัวลดสาม เข้าใจ ก็ขอกดเคาน์เตอร์ตัวนี้ call monster จากมือโดยไม่ต้องจ่าย
ดังๆเลยน้องดังๆดังๆเลย
กดเคาน์เตอร์ของตัวนี้ call monster ยอดโรบอทหรือคูเปอร์จากมือโดยไม่ต้องจ่ายคอ ตัวนี้เข้ามาได้ฮิวสาม ก็ได้ถ้าโม่จะได้จั่วหนึ่งใบโม่ยอดโรบอทโม่ตัวนี้ ได้จั่วหนึ่งใบ
อย่าเท้าโต๊ะเขย่ามันวางบนโต๊ะ อย่าเท้าโต๊ะแล้วสับดิ
สี่คีเป็นเจครับ
Attack เท่าไหร่
ครับ
Attack เท่าไหร่
แท็ก อะไรนะครับ
Attack เท่าไหร่
พลัง
Attack เราอะเท่าไหร่ตัวเนี้ยเท่าไหร่ ตีเข้าไหม
ครับ
เราเท่าไหร่อะเข้าอะ
41,000ครับ
40,000เอางงเลยวะ
ไม่กัดเป็นเหตุสิคิ
มี penetrate ไหม อ้าว
ดับเบิลครับ
4 คีครับ เฮ้ยเอาจบอย่างรวดเร็วนะครับ จบแล้ว เอ้ยได้แชมป์หน้าใหม่เว้ยไอโดมไม่ขึ้นเลยไงเอา เอานี้ก่อน อ่ะไอโดมเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีโล่ครับ
ไม่มีเลยเหรอ
มอโม่ก็ไม่ขึ้น
โอ้ สบายไปเลยเอาละเราได้แชมป์ใหม่แล้วนะครับ เก่งมากเลยน้องเอ๋ย น้องอะไรนะ
น้องซันครับ
อะไรนะ
ซัน
ซันครับ
เอาตกลงเป็นซันหรือเป็นน้อง เอาซันลูกเอาตรงลูกหรือเป็นน้องล้อเล่นล้อเล่นแต่แดดตื่นเต้นเปล่าวันเนี้ย ตื่นเต้นเหรอไหนอย่ายักหน้าดิทางนี้ก็ไม่เห็นเอาพูดให้พี่หน่อยแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นยังชนะเหลือเนี่ยนี่ถ้าไม่ตื่นเต้นเนี่ยสบายกว่านี้ใช่ป่ะกระจอกไอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาละเก่งมากอาทิตย์หน้ามาอีกไหม อ้าวเจ๋งมากพี่เริ่มแข่งบ่าย 2นะน้องเข้ามาเนี่ยร้านพี่ยังไม่เปิดเลยวันเนี้ย มานั่งพี่เห็นแล้วเอาละบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายทางนี้หน่อยทางนี้อันนู้นยังไม่ไปบ๊ายบายทางนี้หน่อยเร็วขอมือหน่อยบ๊ายบาย YouTube ไปก่อนละ